วาดเก่งแค่ไหนแต่ถ้าขายไม่ได้ก็จบนะคะ จริงไหมถามก่อน ต่อให้คุณมี skill ในการวาดคุณวาดขั้นเทพมากๆ สุดท้ายไม่มีคนซื้องานคุณหรืองานของคุณขายไม่ออก นั่นก็หมายความว่ามันไม่มีประโยชน์ เพราะฉะนั้นนะคะ ในขณะเดียวกันที่เรากำลังจะขายงาน art หรืองานศิลปะต่างๆ สิ่งหนึ่งที่คุณต้องเรียนรู้คือการขายการตลาดสองสิ่งนี้จะทำให้คุณวาดอะไรก็ขายได้แน่นอน บางคนมักจะบอกว่าก็มันไม่อินอ่ะ มันไม่ inspire ในการทำงานเห็นไหมคำนี้แต่คุณรู้ไหมคะว่าคุณต้องหาจุดตรงกลางให้เจอคำที่คุณ inspire การวาดอะไรที่คุณ inspire และตลาดต้องการด้วย ลูกค้าของคุณต้องการด้วย นั่นหมายความว่าคุณทำอะไรก็ขายได้ งานอาจจะไม่ต้องยากมาก อาจจะไม่ต้องโปรมาก แต่ลูกค้าชอบแค่นี้ก็คือจบ เรื่องการขายการตลาดสำคัญนะคะ ต้องเพิ่ม skill ค่ะ สวัสดีค่ะ